ค้างคาวททค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในช่วงของความรู้สึกของการโดนนินทาค่ะ
ความรู้สึกของการโดนคนค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถามเขากันเลยดีกว่าค่ะไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะเราเจอแล้วนะคะบุคคลที่โดนนินทาอยู่เป็นประจำนะคะเราจะมาถามเขากันเลยว่าเขา
ค่ะ
ความรู้สึกของเขาในการโดนนินทาเป็นยังไง
เป็นไงดอกของมึงเป็นไง
ถาม
ความรู้สึกของการที่คุณโดนนินทาคุณเป็นไงคะ
รู้สึกแย่ค่ะ
อ่า
แย่แล้วไงต่อ
เก็บกดอยากจะเข้าไปตบ
อยากจะเข้าไปตบ
อย่าได้เข้าไปตบ แล้วถ้าคุณตบเขาเขาเจ็บไหมคะ เจ็บ แล้วเขาก็มาตบคุณกลับไหมคะ
เอาเหี้ยโดนตัด
ทำไม teacher ในงานนี้ต้องเลี้ยงไก่
มันก็ต้องมาตกหน่อยเอาของคุณนะคะกับอีกหนึ่งบุคคลค่ะเราจะถามเขาเลยกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกของคุณในการโดนนินทาเป็นยังไงคะ
รู้สึกแย่ค่ะ
แย่มากไหมคะ
มากค่ะ
มากแค่ไหนคะ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับคนที่นินทาคุณคะ
ตบค่ะ
ตบแล้วคุณคิดไม่นึกว่าเขาจะมาตบคุณกลับเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวอะไรใช่ไหมคะ
ไม่กลัวใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่ว่ากันเถอะ ตบกันได้ทำกันได้เหมือนกันเถอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็รู้แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงก็มาเจอกับคนต่อไปดีกว่าพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการค้างคาวททค่ะ วันนี้เรามาพบกับคนที่สาม
ค่ะ
ไม่ทราบว่าถ้าคุณโดนนินทาคุณจะรู้สึกยังไงคะ
ไงคะ เฉย
เทควาย
เฉ ยๆโดนบ่อยใช่ไหมคะ
โดยไอ้เกียวเออซักฮะ ไม่ตายสิ
ได้เจอกันในวันนี้นะคะ
กับ EP นี้นะคะ เราจะจบกันเพียงเท่านี้และมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ